โอ้ยโบ บ้านเราเนี่ยมันเก่าซ้อมซ้อเหลือเกินนะเนี่ยอยู่มาต้องหลายสิบปีแล้วเนาะ บู พี่เอกอยากได้บ้านใหม่มั่งอ่ะพี่ฝนมีบ้านใหม่ทุกรอบเลยพี่เอกไม่มีสักรอบนึงเลยอ่ะ เฮ้ย เอางี้ เดี๋ยวไปให้พี่ฝนช่วยกันหาเงินสร้างบ้านดีกว่าว่ากันว่ามันมีเงินอยู่ในเกมเราเยอะแยะไปหมดเลย พี่ฝนน่ะงกเงินเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่ฝนต้องรู้แน่นอนอยู่แล้ว มาเร็วโบ บู ว่าแต่ว่าบ้านใหม่ตอนนั้นก็โดนเอาคืนไปซะแล้วพี่ฝน พี่ฝน เอา ดูสิพอเราจะมาปรึกษาปัญหาชีวิตหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ปุ๊กปิ๊กวันนี้อากาศดีจังเลยนะ
พี่ฝน
ใครมาเรียกเราพี่ฝนพี่ฝน
พี่ฝน
เอ้าพี่เอก
เอ้ยไปทำอะไรข้างนอกเนี่ยอุตส่าห์เข้ามาหาในบ้าน มาเร็วโบ อย่าทำเป็นเบื่อฉันสิฉันอุตส่าห์จะหาบ้านใหม่ให้พวกเรานะเนี่ย พี่ฝน
ว่าไง
คือพี่เอกอะเบื่อบ้านตัวเองแล้วอยากได้บ้านใหม่อะ
<laughs> เบื่อทำไมบ้านตัวเองดีๆอยู่แล้วไปเบื่อทำไม
ก็มันใช้มาต้องนานแล้วว่ามันบ้านเก่าด้วยสีซีดซีด
อ๋อแล้วจะทำยังไงอะ
ไปหาที่เก็บตังค์แล้วก็รีโนเวทกันดีกว่า
หาที่เก็บตังค์เหรอ
ใช่ คือเรื่องเงินเงินทองทองพี่เอกต้องวิ่งมาหาพี่ฝนอยู่แล้วไง
เดี๋ยวนี่จะแวะเข้าไปไหนเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนหยุดเดี๋ยวนี้
<laughs> ก็เขาว่ามันมีเงินอยู่ในนี้นะพี่เอกเคยเห็นนะตอนมาหาพี่ฝนน่ะ
เอ้ยจะดีเหรอ
นี่ไงเงินวางเอาไว้
เอ้ย
นี่ได้แล้ว
เฮ้ยจะดีเหรอ
เฮ้ยเงินพี่ฝนก็เหมือนเงินพี่เอกอะ <laughs> เอ้ย10,000เดี๋ยวไปดูบ้านพี่เอกนี่
เฮ้ย เฮ้ย10,000เลยนะ เอ้ย อย่างนี้จะดีเหรอพี่เอก
พี่เอกก็จำได้ว่าที่บ้านพี่เอกมีตังค์ให้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าดูตังค์ซะก่อนดิเดี๋ยวให้ดูตังค์เดี๋ยวให้ดูตังค์
ทำไมเหรอ
นี่เดี๋ยวเข้าไปนี่พี่เอกวางไว้นี่
วางไว้ที่ไหนอะ
วางไว้อยู่ในห้องนอน
ในห้องนอนเหรอ
นี่เห็นตังค์ไหมตังค์โอ้เก็บปั๊บ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
2,000
โอ้ทำไมมีน้อยจังเลยอะ
นี่ไงไม่พอยาไส้อย่าว่าแต่รีโนเวทบ้านเลยกินยังไม่พอเลย
โอ้โห แล้วไปรู้ได้ยังไงว่าบ้านพี่ฝนมีตังอยู่ในห้องอะ
ก็เห็นมาหลายตอนแล้วอะ
พี่ฝนอุตส่าห์แอบเอาไว้
แอบไว้ทำไมแหมเอามาใช้แป๊บหนึ่งมา
ให้ยืมนะเดี๋ยวคืนด้วยนะ
โอ้โหเดี๋ยวคืนเลยเดี๋ยวคืน 8,000 เลย
อันนี้จะไปไหนเนี่ย
ก็ไปตรงอื่นต่อพี่เอกเคยเห็นแวบๆอยู่นะ
เห็นแวบๆงั้นเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ฝนก็เคยเห็นเหมือนกัน
มาช่วยกันหาหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวนะที่ ถ้าอยากจะหาเงินแบบเร็วๆที่สวนสาธารณะ
ใครจะไปทำหล่นไว้ในนั้น
เฮ้ยมีคนทำหล่นอยู่ไม่เชื่อลองถามเด็กๆแถวนั้นดูสิ
จริงเหรอ
มีแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าได้กี่บาทนะ
ปุ๊กปิ๊กว่าพี่เอกเชื่อพี่ฝนเถอะเรื่องเนี้ยกลิ่นเงินมันโชยมาแล้ว
อะไรปุ๊กปิ๊กว่าฉันตลอดเลย
ก็เป็นอย่างนั้นทุกรอบ
ตกลงว่านี่ว่าหรือชมอ่ะ
ชมกระแดะ เฮ้ยเจ้าหนูแถวเนี้ยมีเงินหล่นว่างไหมเนี่ยอ้าว
เงินเหรอคะ ไม่เห็นนะคะ
เดินหนีเฉยเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่เอกพี่ฝนรู้
จริงเหรอ
รู้จริงๆ
เออนั่นแหละเรื่องเงินนี่ไว้ใจได้
<laughs> ได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยอะมาเข้ามาทางนี้มาทางนี้
แล้วทำไมโบไม่ได้กินกับเขาบ้างเนี่ย
<laughs> โบไม่ค่อยได้กลิ่นเงินหรอกพี่ฝนได้กลิ่นตลอดนี่ทางนี้
ทางไหนอ่ะ
นี่เลยเข้าไปในเขาวงกตตรงนี้แหละ
เข้ามาไม่เดี๋ยวงูกัดแล้วเนี่ย
เอาหน้าเชื่อเธอหน้าเข้าไปเรื่อยๆก็มันเป็นเขาวงกตมันก็งงแบบนี้แหละ
โอ้โหงงลูกกระตา โอ้อยู่ไหนเนี่ยเงินเงินเงิน
เดี๋ยวได้กลิ่นแล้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 ว
เงิน เงิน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 เอามาเดี๋ยวนี้เงิน
ใกล้เข้ามาแล้ว นี่ไง
เฮ้ย
เห็นเปล่า
โอลา
มันลอยได้ด้วยเห็นไหม
ทำไมเงินลอยอยู่อย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันเงินเอเลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้ลอยได้
กลัวไม่เห็นโอ้โหได้1,000เดียวเองอ่ะ
เฮ้ย1,000ก็เยอะนะ
โหเศษเงินเศษเงิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ ตอนที่พี่เอกโดนแก๊งยากุซ่าคราวที่แล้วอ่ะจำได้
โดนแก๊งยากูซ่า
ใช่แก๊งยากุซ่าแล้วพี่เอกเป็นประธานบริษัทอ่ะแถวนั้นมันมีเงินอยู่ไม่ใช่หรอ
อ๋อ เออพี่เอกลืมไปเลยไม่ได้เข้านานจนลืมไปแล้วอุ๊ยชน เอ้ย
ขับดีๆหน่อยเดี๋ยวเอารถไปซ่อมให้พี่ฝนด้วยนะ
แต่วันนี้มันหยุดนี่นาไม่เป็นไรเราถือว่าเราเข้าไปเอา ไอ้นี่ละกันนะ
<laughs> เงินอะไรเงินอะไร
เงินปันผล
เงินปันผลเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อได้เลยได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวจอดจอดจอดดิจอด
จอดอยู่
เฮ้ยไหนบอกหยุดไง
เอ้าเออแสดงว่าเขากำลังเลิกประชุมอะไรกันสักอย่างคงเดินออกมากลับบ้านนะเปล่าเนี่ย
อ๋อสงสัยเลิกประชุมใช่ป่ะ
น่าเดินกลับมาแล้วน่ะ
อ๋องั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เขาเดินกลับออกไปก่อนก็แล้วกัน
เออวันนี้วันหยุดไงวันเสาร์อ่ะ
หมดแล้วพี่เอกหมดแล้ว
ทำไมจะต้องทำเสียงตื่นเต้นอย่างนั้นด้วยอ่ะ
ตื่นเต้นไงเดี๋ยวเข้าแก๊งยากุซ่าเดี๋ยวกลัวโดนอัด
ไม่โดนหรอกมานี่มา
ไม่โดนจริงเหรอ
จริงดิ
จริงอะ
เออรองหัวหน้าเข้าโรงพยาบาล
รองหัวหน้าเข้าโรงพยาบาล
ใช่
ทำไมอะ
กินมะม่วงน้ำปลาหวานเยอะเกินไปหน่อย
กินมะม่วง ทำไมอึราด
เออเข้าโรงพยาบาลหลายวันแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยตังค์ไม่มีไง
อ๋อเดี๋ยวคราวนี้ก็เอาเงินเนี่ยแหละไปเยี่ยม
เยี่ยมทำไมพี่เอกจะเอาไปซื้อบ้าน
เอาเหรอโอ้โหเป็นหัวหน้าแก๊งที่ดีมากเลย
<laughs> เอาขี้เกียจเข้าไปยุ่งด้วยเดี๋ยวแกก็ให้มาดูแลแก๊งอีกเดือนนี่เอ้ยนี่ไงปันผลพี่เอกไง
ไหนอะ เนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ยขอดูหน่อยสิ
โอ้ขอดูเงินปันผลหน่อยดีได้เท่าไหร่อ่ะทิ้งไว้ตรงเนี้ยป๊าบ
โอ้โห 5,000
5,000 เองนี่
เฮ้ยตรงนี้อีก 3,000
อันนี้ปันผลค่าซื้ออาวุธนี่
โอ้สุดยอดเลยอะ วางเงินเลี่ยราดมากเลยนะเนี่ย
เอาเงินปันผลไงเงินปันผล
มีตรงไหนอีกอะ
นี่ตรงไหนนะเดี๋ยวลองลื้อดูให้หมดเลยแล้วกันนะเงินปันผลวันนี้เอาเงินปันผลไปให้หมดเลยแล้วกันนะ
แถวนี้มีเปล่าแถวเนี้ย
นี่วางบนโต๊ะรับแขกก็มีนะ
โอ้โห วางให้เห็นจะจะแบบนี้ก็
เขากลัวพี่เอกมาเอาไม่ถูกมั้ง
สบาย สบายเลยสบาย
ปีที่แล้วก็ไม่ได้มาเอาเนี่ยเอาปีนี้เลยแล้วกันนะปึ๊บนี่ปันผล
เท่าไหร่
2,000 เองอะ
เมื่อกี้ 5,000 3,000 2,000 เท่าไหร่แล้วอะ
โอ้รวมแล้วยังไม่เท่าบ้านพี่ฝนหลังเดียวเลย
เฮ้ยได้อยู่10,000ไม่ใช่หรอเมื่อกี้รวมได้อะ ตรงนี้มีเปล่า เฮ้ยตรงนี้ไม่มีแฮะ
เอ๊ะอยู่หลังปรินเตอร์ป่ะนะไม่มีนะ
ไม่เห็นน่ะหรือว่าเขาจะแอบไว้ในตู้เซฟแต่แบบว่าถ้าเราเปิดตู้เซฟเดี๋ยวตำรวจมาดิ
ตำรวจจะมาอะไรตรงนี้ตำรวจไม่เข้าอีกแล้ว
เอาเหรอ งั้นเอาเป็นว่าจำได้เปล่าที่โดนแก๊งยากุซ่ามาจากที่อื่นน่ะมาลุมพี่เอกอะจำได้ไหม
อ๋อตอนแรกที่พี่เอกยังไม่แข็งแรงอ่ะ
เออที่ไหนนะที่ไหนนะ
พี่เอกวิ่งหนีไปท่าเรือแล้วโดนตืบไง
เออที่ท่าเรือ
นั่นแหละมีเหรอ
มี เดี๋ยวไปที่ท่าเรือดีกว่า
ไปทุกที่เก็บทุกเม็ดจริงๆเรื่องเงินไม่พลาด
คราวนี้จะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้แล้วอะ
ขับไปต้องไกลไม่ใช่ได้แค่1,000 เดียวนะ
เฮ้ยเอาหน้าไหนๆเราก็แบบได้เงินมาแบบง่ายๆอะไปเอาเหอะแป๊บเดียว
เหรอ
เออ
สรุปเราได้ปันผลมาตอนนี้รวมตังค์ที่เบรกได้มาก็ 22,000 แล้ว
22,000จะซื้อบ้านหลังเท่าไหร่ได้ก็ไม่รู้อ่ะ
งั้นรีโนเวทเอาแล้วกันถ้าซื้อไม่ไหวอ่ะ
ไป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 นั่นไงข้างหน้าเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
โอ้ลุงขับช้าเหมือนเดิมอ่ะ
พี่เอกก็ขับให้มันเร็วๆหน่อยสิ
นี่ก็เหยียบมิดแล้วรถพี่ฝนไปได้เท่านี้
ก็พี่เอกไปชนมาเมื่อกี้ไงหม้อน้ำแตกแล้วมั้งป่ะเนี่ย
อะไรหม้อน้ำแตกต้องขับไม่ได้แล้วดิ
แล้วยังไงต่อล่ะทีเนี้ยไหนอะ ไหนเราท่าเรือตรงไหน
ถ้าเรือมันอยู่ตรงนู้นนะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปสุดนู้นเลยเลี้ยวขวา
อ๋อมันอยู่ตรงแถวแถวปะการังตรงเนี้ยเหรอ
เลยไปอีกหน่อยอ่ะนั่นน่ะตรงสะพานเดินเรือตรงนั้นน่ะ
จะว่าไปเรายังไม่ได้มาเยี่ยมกับปากกับนางเงือกขี้ลืมเลยอ่ะ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้มั้งป่านนี้
พี่ฝนคิดว่าเดี๋ยวคราวหน้าต้องมาเยี่ยมกับปากกับนางเงือกหน่อยแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะลืม
พี่เอกคิดว่านางเงือกอ่ะนางเงือกกับเขาน่า จะลืมแล้วว่าเคยว่ายมาแถวเนี้ย
เออก็แน่ใจไม่แน่ใจอ่ะเอางี้พี่เอกไปเอาตังค์ก่อนไป
พักนี้ไม่ค่อยเจอนะฝนไม่ตกเลย
ฝนฟ้าไม่ตก
นี่ไงพูดได้ 2,000 เนาะยังดีนะ
รวมเป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะ
24,000 เอง
20,000อะไร 30,000แล้วนั่น
ฮะ
ได้มา 30,000แล้ว
ถึงแล้วเหรอ
โอ้พอแล้วซื้อได้แล้ว
อ๋อ 30,000 นี่มันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วไง
เฮ้ยสุดยอด ได้แล้วเดี๋ยวรวมของพี่ฝนอีก10,000ก็รีโนเวทบ้านได้แล้วในกระเป๋าพี่ฝนมี
รีโนเวทเลยเหรอ
เออได้อยู่ได้อยู่
ว่าแต่ว่าไปจ้างช่างที่ไหนมารีโนเวทอ่ะ
ก็แถวแถวนั้นแหละเดี๋ยวข้างไหนนะที่ไหนนะที่เราจะไปซื้อบ้านอะ
มันมี
ที่ร้านนั้นอะ
อ๋อ นั่นน่ะนายหน้าค้าบ้านเหรอ
ในหน้าค้าบ้านอ่ะเดี๋ยวเขาจัดการให้เองพวกเราไม่ต้องทำอะไรเลยไปจ่ายตังค์อย่างเดียว
จริงอ่ะ
จริงๆจ่ายตังค์อย่างเดียวรับรองได้บ้านอย่างสวยเลย
เดี๋ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวฟึบ เอ้ยเราบ้านเอ้ยอยู่ไหนอะออฟฟิศเขาอะ
ออฟฟิศเขาเหรอ ก็อยู่ตรงแถวแถวคาเฟ่แมวอ่ะ
คาเฟ่แมวโอ้ยโอ้ยเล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 ยไอ้ยนี่มันที่จ่ายภาษี
คาเฟ่แมวคาเฟ่แมว
นั่นไงคาเฟ่แมวอุ๊ยอะไรวิ่งตัดหน้าไป
ว่าแต่โบ้ไปไหนเนี่ย
เออโบหายอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
สงสัยอยู่ในนู้นเปล่าแก๊งยากุซ่า
อืม ไม่แน่ใจอ่ะพี่ฝนเดี๋ยวคงตามมาละมั้ง
นั่นไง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 ถึงแล้ว
นี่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 เลี้ยวตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวได้บ้านใหม่รับรองอย่างสวย
จริงเหรอ
จริงๆ
โอ้
ถึงแล้ว
เอาลงตรงเนี้ยนะ
ลงตรงนี้แหละจอดรถไว้นี่แหละแล้วเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปข้างใน มาพกเงินมาเยอะเอาโบมาแล้ว
นี่ไงเพิ่งจะโผล่มาไปไหนมาไม่รู้โบ ฮ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือผมมาอยากได้บ้านใหม่แต่ตังค์ไม่พอขอรีโนเวทก็พอแล้วกันนะครับ
อ๋อคุณสองคนอีกแล้วเป็นลูกค้าระดับ VIP ผมรับรองแน่นอนว่า renovate ออกมาแล้วจะสวยแน่นอนครับ
แล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่ไงครับบ้าน renovate ใหม่
รีโนเวทใหม่
ใช่ครับ
โอ้ทำไมบ้านเลขที่ยาวแท้เอาไป
บ้านหลังนี้รับรองถูกใจแน่นอนครับ
โอ้ยังพอมีตังค์อยู่ไหม
คือว่าเมื่อกี้ที่จ่ายตังมาไม่พอนะครับแต่ผมแถมให้ครับ
ฮะโอ้
<laughs> ตังไม่พอไม่เป็นไรพี่เอกเดี๋ยวเราไปหางานทำใหม่แล้วเดี๋ยวก็เอามาคืนพี่ฝนด้วยนะ 30,000 อ่ะ
เดี๋ยวทำไมเยอะจังอะ
เอาก็ตังพี่ฝนไง
เฮ้ย ยังไงเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนขาดทุนยังไงไม่รู้
ไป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  เดี๋ยวใกล้ถึงบ้านแล้วขับดีๆขับดีๆ
ไหน ใจเย็นๆ
ก็บ้านตัวเองนี่ไง
อ๋ออ้าว เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยบ้านพี่เอกมี2ชั้น3ชั้นสิ
โหใหญ่มากเลยอะ
แล้วมันทำไมมีเสาโรมันมาตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
บ้านรีโนเวทใหม่ไง
โห
โอ้อย่างสวยเลยอะ
กินพื้นที่ออกมายันตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้ยบ้านคนรวย
โอ้ดูรวยเลยนะเนี่ย
โอ้ รวยมากเลยอะ
ตกลงเสานี่เขาเอาแบบเอาไม้มาก่อๆขึ้นไปเฉยๆ
พี่ฝนคิดว่ามันน่าจะเป็นหินอ่อนนะ
หินอ่อนจริงว่ะเดี๋ยวไปเคาะไม่ใช่เคาะแล้วมันถล่มลงมานะราคาเท่านี้
สุดยอดเลย
เฮ้ย
เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าพี่เอก
ต้องเข้าไปดูอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหไปแล้วครึ่งวันเนี่ยยังไม่ได้อะไรเลย
นี่อะไรอ่ะเดี๋ยวนะประตูใหญ่ๆ
ประตูดูประตูฮะเฮ้ยโอ้โห
โอ้ ประตูอัตโนมัติ
นี่ประตูอัตโนมัติเลยเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โห
นึกว่าเดินเข้าห้าง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีตาสัญลักษณ์ประจำชาติตระกูล
พี่เอกไม่มีตาสัญลักษณ์ว่าแต่ว่านี้คืออะไรอ่ะ
มันน่าจะเป็นเหมือนกับไอเนี่ยคันช่องส่องผีอ่ะ
คันช่องส่องผีอะไรคือคันช่องอ่ะพี่ฝน
กระจกไง
โอ้
นี่ โอ้ยรวยมากเลยอะ
โอ้โห
อุ้ยอย่างหรูรวยจัดรู้สึกถึงความรวย
นี่มันลายหินอ่อนทั้งบ้านเลยนะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนะนี่อะไรอะห้องน้ำเหรอ
เอาห้องน้ำมาไว้ข้างบน <laughs> เดี๋ยว
อ๋อ
ดูทีวีแล้วแบบอยากอาบน้ำก็เดินมาข้างหลังนี่ใช่ไหม
ก็ดีนะเวลาแบบปวดท้องอะได้เข้าเลยไง
โอ้ เสร็จแล้วก็ออกมาดูต่อได้อย่างงี้โอ้
ออกมาดูต่อแล้วก็กินต่ออะไรเงี้ย
เสร็จแล้วพอง่วงนอนก็เดินเข้าไปนอนเลยโอ
โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
้ อะไรเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายเงียบเลยนะ
เราง่วงนอนแล้วเราเอาปลาทูยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
นอนห้องนี้ไหมปุ๊กปิ๊ก
ไม่เอาอ่ะเราอยากกินปลาทูก่อนนอนเราหิวอ่ะ
งั้นไว้ก่อนก็แล้วกันตังหมดอะ
เพดานฝ้ายังเป็นหินอ่อนเลยพี่ฝน
เดี๋ยวอะไรอะอะไรอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ
เฮ้ย้
อันนี้คือระเบียง
ระเบียงเหรอ
ใช่ระเบียง
โอ้สุดยอดเอาพี่เอกจะไปไหน
อยากออกไปบินดูอากาศภายนอก
โอ้
เฮ้ยโห
เดี๋ยวรอพี่ฝนด้วยดิ
เสาโรมันอย่างสูงอะพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนวิ่งเข้าไปดูข้างในดีกว่า
เดี๋ยวพี่เอกเข้าชั้น3เลยกันเฮ้ย ห้องหรู
อยู่ไหนเนี่ยเอาเจอแล้ว
ห้องแคสเกม
ห้องแคสเกมเหรอ
โอ้ห้อง cast เกมด้วย
โอ้
อยากได้อย่างนี้มั่งจังเลยทุกวันนี้นะโอ้โห
<laughs> นั่งเก้าอี้พลาสติก
<laughs> ใช่ที่ไหน เอ้ามาดูกันซิว่าเป็นยังไงบ้างมีไมโครโฟนด้วยเหมือนเลยเนี่ยเหมือนเลย
อ๋อ โอ
เหมือนตร้งมีไมค์อะที่เหลือไม่เหมือนสักอย่างเนี่ย <laughs> มีฉากเขียวด้วยฉากเขียวยังไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์
โอ้ กระจกอะไรก็ไม่มีดูดิสุดยอดเลยบ้านอย่างหรูห้อง cast เกมแบบในฝันเลยอยากได้งี้บ้างจัง
เอ้ยแต่ไฟเรามีแล้วนะเรามีไฟแล้วนะ
เรามีไฟเหรอ
เรามีไฟกลมๆไงแต่ว่าอันติดเดียว
อ๋อ อันแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้น
อยากได้เหมือนเขาบ้างจังเห็นเพื่อนแบบโชว์ห้อง cast เกมอย่างหรูมาดูของเรา
<laughs> นี่เตียงเผื่ออยากมานอนเนี่ยนอนได้เลยมีหลายห้อง
อุ้ยพี่เอก
ฮะ
สุดยอดเลยเดี๋ยววันนี้พี่ฝนขอนอนค้างบ้านพี่เอกได้เปล่าอ่ะ
เอาเลยมีหลายห้องเลยเพียบเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมา cast เกมห้องใหม่
เอา
<laughs> ขอใช้ก่อนนะ
ออกไปบินดูอีกทีดิโอ้โหดูดิหรูอ่ะเฮ้ยนี่มีปลูกต้นไม้ไว้ชั้น2ด้วยอ่ะ
โอ้ โหสุดยอดเลย เยี่ยมเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะสุดยอดเลย
เฮ้ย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 โอ้ยหล่อน
เอากระโดดลงไปทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นเกินไป สวยมาก
ใหญ่มากอ่ะ
สวยสวย
โหอยู่สบายคราวนี้โว้อยู่หลงอ่ะข้างหลังเหมือนจะมีไอ้นี่ด้วยนะ มีสระว่ายน้ำด้วยฝนเจ็มไปเลยอ่ะหาเงินอย่างนี้ดีจังเลยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลยนะอย่าลืมมาคืนด้วยล่ะ
เอา ปุ๊กปิ๊กขอยืม 2,000 นี่